ล้อเฉยคืออะไร
อืมผมเห็นแล้วผมนี่นะเห็นว่าคุณเคยให้ข้าวผมไงผมก็รู้สึกว่า
มีน้ำใจ
ผมต้องตอบแทนคุณนะผมรู้สึกว่าผมต้องตอบแทนอะไรคุณสักอย่างกับส้มตำที่คุณให้มา
อืม
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับผมแค่อยากให้นะครับ
ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย
โอ้มีน้ำใจเหลือเกิน
ใช่คุณเป็นคนมีน้ำใจไงผมก็อยากทดแทนคุณด้วยการที่ให้ที่อยู่อาศัยคุณน่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นผมให้ไปเลยก็ได้นะแล้วก็คุณจัดสรรเอาเองเลยอะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อจริงเหรอครับ
อืมใช่คุณสามารถยืดอกได้เลยว่าตรงนั้นเป็นสถานที่ที่คุณ
ใช่ครับนานๆทีพวกผมไปใช้ทีนึง ใช่
เจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณก็ตะโกนไปเลยว่าที่นี่ของกู
อ๋อ
เออที่นี่คลับเฮาส์ของกู
พอหาเรื่อง
ผมเป็นคน
ใคร
เลย
ก็ไม่ได้
ผมเป็นคนไม่มีบ้านนะครับผมไม่ค่อยอยากมีบ้านนะครับ
ถ้างั้นเนี่ยคือหลังแรกของคุณแล้วคุณต้องปกป้องมันไว้ให้ได้นะพวก
นี่ให้เลยนี่ยกให้เลย
คือผมมีบ้านแล้วผมรู้สึกกลัวนะครับ
โอ้พวกนายต้องชนะความกลัวสิ
กลัวว่าใครจะมาทำร้ายบ้านเราหรือเปล่า
ไปกลัวอย่าไปกลัว
นายต้องชนะความกลัวในใจของนายพวก
ถูกถูกถูกพูดอีกก็ถูกอีกเพราะ
ถ้านายยังกลัวอยู่นายจะไม่มีวันชนะมันได้
อะไรอ่ะ
นี่ไง
นี่พวกลงไปดูกันดีกว่ามา
นี่ถึงแล้วอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงโอ้ย มันรีบอ่ะ
โอ้ลามีโก
อ๋อที่นี่เรียกว่าคลับเฮาส์เหรอครับ
อ่าใช่ตัวนี้เป็นคลับเฮาส์ของ
เจ็บคอกันบ้างไหมอ่ะ
พวกผมเองอะนะ
เชิญเชิญเชิญเลยพวกเชิญเชิญเชิญ
ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วอ่ะก็
อืม
ยกให้ได้เลยอ่ะอยากอยู่อยู่ได้เลย
come on come on มาเลยครับมา
อ๋อจริงเหรอครับพวกคุณไม่ค่อยอยู่กันนะครับ
เชิญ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  นี่พวก
โอ้
คอยเฝ้า
มีโซฟาข้างหน้าด้วยนะครับ
สรุปมีคนมาบุกตีนี่ฮานะ
อย่าลืมถอดรองเท้าก่อนเข้าเลยนะพวก
อ๋อนะครับผมต้อง
ทำไมมันเสียง
ถอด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 
ตัวเหม็น
ดังอ่ะ
ด้วยพวก ถอดเลยถอดเลยถอด
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันไม่ถือนะฉันไม่ถือนะเดี๋ยว
เลยพวกอากาศถ่ายเทถอดถอดถอด ใช่ใช่เช็ดเท้าด้วยนะเช็ดเท้าด้วยนะพวกเช็ดเท้าด้วย
ลงอาบน้ำก็หายเหม็นแล้ว เออ
เช็ดเท้าด้วยไอ้ลีดกลับมาโอ
ค่าเช็ดแล้ว
้ เอาเท้าสกปรกเธอเช็ดเท้าใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็บอกว่าเช็ดแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้
ไง
พื้น
นี่นี่
นุ่มพื้นนุ่มมากเลยครับ
ตรงนี้พืช ใช่
เท้าหนูสะอาดกว่าเสื้อพี่อ่ะ
คงจะไม่เคยเหยียบที่ผมเช็ดเท้านุ่มๆตรงนี้
โอ้ยเหม็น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 
ใช่ครับใช่ครับ
ลองขยี้ลองขยี้อยู่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะครับ
ปุ่มด้วย
ทำไมในละทำไมในนี้มีแต่กินบุหรี่แม่น่ะ
เฮ้ย ลูกมันเป็นคลับเฮาส์นะลูก
ก็เธอสอบหรือ ก็เธอสูบบุหรี่หรือเปล่าไอรีน
ไม่ได้สูบ
โอ้ยกลิ่นชัดเลย
มีที่ปิดอันนี้ไหมมีที่ปิดปากไหมแมสไหม
นี่บุหรี่ไฟฟ้า
มีแมสมีแมส
เราใส่แมสก่อนลูกใส่แมสก่อนตรงนี้มันบุหรี่เยอะน่ะพวกป้าพวก
ปิดแล้วปิดแล้วอ่ะป๊า
เพื่อนป้าเขาสูบกันน่ะอืมดีมากดีมาก
ป๊าป๊า
ได้เลยนะโซฟาเนี่ยแล้วก็ถ้าอยาก
นี่ไอรีนฉัน
อ๋อเดี๋ยว
ดื่ม
จะ
ผมขอ
อะไรก็
แนะนำนะ
ลองนั่งหน่อยนะครับ
มีเบียร์มีไวน์ได้เลยได้เลย
ไปเปลี่ยนเสื้อเธออะเป็นสีเขียวนะแล้วเธอไปหาต้นกล้วยยืนอะใช่เลยอะ
หลังจากนี้ก็คือมีอะไรก็ใช้ตรงนี้เป็นที่พักได้เลยนะฉันยินดี
มือสั่นเหรอ
ได้ครับคุณบริโตแต่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
ผมขอดูก่อนนะครับเพราะว่าผมติดตรงนั้นไปแล้วนะครับ ทำไมคุณเป็นคนดี
แม่สาวบ็อกซิ่งหึ
โอ้ น่า
เอาแล้วมันโดนหนูปะเนี่ย
แน่นอน
โอ้ยแล้วมากันทำไมเนี่ย โอ้ยหนูละปวด แล้วมากันทำไมอ่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เพื่ออะไรกัน เพื่ออะไรเนี่ย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยชะมัด
คุณหลอกผมมาครับ
เหนื่อยแล้วหนูเหนื่อย แล้วหนูมาทำอะไรเนี่ย ป๊า เพื่ออะไร เฮ้ยมันเหนื่อยนะเนี่ยชีวิตหนูเนี่ย เฮ้ย หนูมาทำอะไรเนี่ย คือป๊าป๊ารู้อยู่แล้วบอกว่าป๊าป๊าจะตายเนี่ย แล้วเมื่อกี้พี่หมาตาย แล้วพี่หมาตายเหรอ โอ๊ยหนูสงสารอ่ะ หนูสงสารอ่ะแล้วพี่หมาตายใช่ไหม พี่หมาตายหรือเปล่า พี่หมาตายหรือเปล่าเมื่อกี้ พี่หมาตายไหม เมื่อกี้พี่หมาตายปะ จริงเหรอ ตายด้วยเหรอ จริงเหรอ เราห้าม หนูสามารถตีได้ปะคนที่มาข้างหลังคือใครอ่ะ นี่หนูมาทำอะไรเนี่ย นี่หนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอรีน
อะไร
หนูต้องลืมมันลูกหนูต้องลืมมันหนูต้องลืม หนูต้องลืมมันพี่ขอโทษ การทุก
อะไรกันเนี่ย โอ๊ยพาหนูมาทำไม
ไปส่งโรงพยาบาล
เฮ้ยเหนื่อยจัง
ใช่รีนต้องลืมเอาไปส่งเอ้ยหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเหมือนหลุดเลยหรือว่า
หลุดป่ะหลุดป่ะไม่หลุดไม่หลุดไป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 
โอเคโอเคโอเค
เหินขวาไปเลยเหินไปเลยเหินไปเลยเหินขวาไป
อะไรกันเนี่ย
อุ้ยหมอเต็มเลย
อย่าให้หมอเห็น
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ
เรียนต้องลืมพี่เชื่อ ไปเร็ว
เออไอรีนต้องลืมโอเค
ชิบหาย
ไม่รู้เรื่อง เอ้าเขาไม่อยู่กันเหรอ เอ้าทำไมอ่ะ หนูกดจีได้ปะ ให้หนูกดจีเลยได้ปะ กดเลยนะ เฮ้ย ทำได้กันลงคอดิเยี่ยมเยี่ยม หนูคุยกับพี่หมาดีๆตรงนู้
เจอแล้ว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 
น
เร็ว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 
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะพี่เห็นแล้ว
เห็นเจอแล้ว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 
หนูกดจีไปแล้ว หนูกดจีไปแล้วนะ ยังจะเอาไปอีก บอกแล้วหนูกดจีนะพี่ไม่ทิ้งไว้หรอ
อ้าว กดจี
ไม่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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 เลยไปเลยไปเลยเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
24540ครับ
ต้องโฟร์ทวิตปะวะ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เหี้ยโลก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 
เดี๋ยวไปถึงหมอแล้วค่อยบอกหมอ
มีโรคด้วยอ่ะ
24540
ทำไมอ่ะเพราะว่าเป็นหนูถึงโรคเหรอ
ไม่ไป
เออหนูไม่น่าเลยอุตส่าห์อยู่เฉยๆน่ะ
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
ไม่ต้องรอแล้ววันนะ ไม่เรา30 นาทีหนูนึกก่อนนะ30 นาทีคือหนูอยู่ตรงสยามถูกปะ
หมอครับเบอร์ 24540ยกเลิกนะคะพอดีหนูอุ้มศพแล้วศพมันหลุดน้องก็เลยกดเคส
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
ครับแต่ยังไงเดี๋ยวหมอส่งเป็น
หนูก็เลยกลับไปรับน่ะ
ค่าปรับนะ
จริงแล้วใครจะรู้วะ
อ้าวไม่ตัดคุณ
แล้วไม่ใช่ทั้งหนูเลยพี่หมาอีกคนนึง
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้เหนื่อย
อันนี้เบอร์24540ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุณสองคนอยู่ทางขวาชิด
ค่ะ
อ้าวไอรีนทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้ลูกเกิดอะไรขึ้นกับป้า
24540มาส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ป้าจำอะไรไม่ได้เลยลูก
หนูคิดว่าหนูจำได้หรอป้า
สวัสดีครับคุณต้องเอ้ยคุณอะไรคุณเป็นใครเนี่ย
เมื่อกี้แคป
เอ้าคุณหมานี่เราจำผมได้หรือเปล่าที่เราเจอกันที่เกโรเจนไฮเวย์อะ
เหนื่อยอะ
อ๋อคุณโบริโต้เหรอครับ
นอนหน่อยครับ
อ๋อหนูเหนื่อย
อ๋อคุณโบริโต้วัด
แล้วคุณมาทำอะไรที่โรงพยาบาลล่ะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะนึกก่อน
หมอครับขอนอนหน่อย
เออว่าไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูคลับเฮาส์เราดูไหมพวก
จำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เขาไม่มีบ้านอยู่นี่เออว่ะน่าสนใจ
เออ ผมได้ข่าวว่าคุณไม่มีบ้านคุณให้ข้าวผมมานี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราพา
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงกับโลกเลย
แทนด้วยกัน ขับเฮาไหมล่ะ
ใกล้ๆนี่เองพวก
เฮ้ยมีแก๊งไหมครับ
เออดีๆไม่มี
บอมันมี
ควรโลกอยู่แหละ
คลับเฮาส์แถวนี้ด้วยเหรอครับ
ไม่มีแถวนี้ไง
ควรโลกอยู่แหละ
เขาพูดคุยกันเรื่องอะไรนะครับในห้อง
ไม่โลกได้ไงถามก่อน
ห้องคลับเฮาส์นะครับ อ๋อ
เป็นสถานที่ที่
คุณมีบ้านด้วยเหรอครับ
สามารถใช้ได้เลยเป็นกองกลางส่วนกลาง ถ้าคุณหมาอยากไปใช้แล้วก็ไปได้เลย
โอ้จริงเหรอครับ
ได้
เหนื่อยอ่ะ
ทำไมพวกคุณใจดีจังเลยอะครับ
นี่
พี่หมาคงแบบ
จะให้อยู่แล้วอ่ะให้ข้าวมาตั้งจานนึงจะต้องตอบแทนหน่อยไหมล่ะมามามา
ไม่น่าเลยอุตส่าห์นอนอยู่เฉย
คุณเป็นคนดีเหลือเกินนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราช่วยเหลือกันอยู่แล้วเป็นมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน
ๆใช่หรอโลกสิโลกสิ
แหม
ไม่โลกได้ไง
ใช่ครับ
เป็นสัญชาติอะไรยังไง
หนูยังงงอยู่เลย
ช่วยๆกัน
อุตส่าห์ต่อยกับโค้อยู่เลย หนูต้องจำว่า
เอ๊ะ
หนู
ทำไมเจอบ่อยจัง
เอ้ยอะไรอ่ะ
เออก่อนไปก็ยังเรียบร้อยดีแล้วกลับมาก็ต้องมาลงอีกอะ
นี่ไงไอรีนไอรีน
ใส่ดิน
เมื่อกี้เห็นเหมือนมีไอรีนนอนอยู่นี่ด้วยนี่พี่โจ
นอน
เราก็พาไปด้วยเลยดิไปครบกันสี่คนพอดี
นอนอยู่ทำไมไปไหน
ใส่ดินเขา
นะคะคุณหมอ
ลูก
อ๋อ
ไปขับเฮาส์กับป้าไหมลูก
ไม่
ลูกไอรีน
อะไรนะคะคุณหมอ
เขากับป๊าไหม
เอาน้ำมัน
ไปทำอะไรอะป๊าป๊า
ไอรูเนี่ยเอ้ยไอรีนนะใช่ไหม
ป๊าป๊าจะไปทำอะไร
เอาว่าจะไปขับเนี่ยขับเฮาส์น่ะลูก
ไอรีนสวัสดี
ทำอะไรที่ผับเหรอ
พา
พาคุณ
ป๊าอยู่
หมา
หมาน่ะพาคุณหมาเขาไปดูน่ะเขาไม่มีบ้านน่ะลูก
ที่นั่นเหรอ อ๋อ
ช่วยเขาหน่อยนะลูกใช่เขาไม่มีบ้านน่ะป้าก็เลยอยากช่วยเขาอ่ะ
แล้วพี่หมาเขาอยากมีบ้านหรือเปล่า
จริงๆผม ชอบนอนข้างถนนนะครับ
ไปดูก่อนแล้วค่อย
คุณโบริโต
หนูเหนื่อยอ่ะหนู
ตัดสินใจ คุณหมา
นี่
สามารถ
เหรอเหรอครับ
แค่ลองไปดูลูกแค่ลอง
นอนได้หรือ
ก่อน
ไปดู
เปล่า
ใช่ไปดูก่อน
ใช่แล้วเดี๋ยวก็ค่อย
นี่เดี๋ยวไอรีนไปเป็นเพื่อนครับไม่ต้องห่วง
ได้ครับ
อืม
พอมีไอรีนด้วยนะครับ
มามามา
ใช่ครับใช่
แต่ไอรีนไปเป็น
เดี๋ยวมีลูกผมด้วยไปด้วย
คุณจะได้สบายใจครับเผื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะแบบ
เขาหา
โดน
จริงๆผมไม่ชอบผู้หญิงนะครับผู้หญิงทำให้ผมเสียใจนะครับ
อุ้ย อุ้ยพอดีเลยไอรีนไม่ใช่ผู้หญิงด้วย
ใจเย็นนะพ่อหนุ่มใจเย็น
หายแล้วเขาหนูหายแล้ว
ความรักมันเป็นของคู่กันกับ
กับความโศกเศร้า
มนุษย์นะจ้ะ
นะครับ
มันเป็นของคู่กันกับความโศกเศร้า มีรักก็ต้องมีเลิก เป็นของคู่กัน
หนูต้องจำอะไรไม่ได้หนูจำอะไรไม่ได้สักหน่อย
เขาไม่มีคนอื่นแล้วครับคุณโบริโต
อุ้ยเราก็มีสวนเลยครับอย่าไปสน
เอ้ย งั้นผู้หญิงอ่ะฉันจะบอกให้นะผู้หญิงบนโลกนี้มีเป็นพันล้านคนน่ะ
แล้วทำไมหนูมานอนที่นี่อะครับ
อะไรนะครับ
คุณหมอครับ
ตายก็หาใหม่ได้
ใช่ใช่แต่เราดัน
ผมดีขึ้นแล้วครับ
ไม่มี
พี่หมาเรามาได้ไง
ชอบเจอคนเดียว
อะไรนะ
หายแล้วครับหมอ
เรามานี่ได้ไง
อะไรอะไรไงไงอะไร
อ่ะ
หมอครับ
หายแล้วครับคุณหมอ
ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วครับคุณหมอ
ฮัลโหล
ไหนอะ
อยู่โรงพยาบาล
ดีขึ้นแล้วครับ
อยู่ไหน
อยู่ในโรงพยาบาลไม่รู้มา
ขอบคุณมากนะครับ
เอามา
โรงพยาบาลได้ไง
ออกมาเร็วรอหน้าโรงพยาบาลเร็วมีเรื่องปรึกษาหน่อย
มากครับคุณหมอ
ฮะ
มีเรื่องปรึกษาหน่อย
คืออะไร
มีเรื่องปรึกษาหน่อยมาเร็ว
ปรึกษาอะไร
มานี่เร็วๆขึ้นรถ
ทุกอย่างจบทุกอย่างจบเลย ไอรีนหิวข้าวเหรอเมื่อกี้ไอรีนทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไปไปเร็ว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 
อ๋อเหรอโอเค
แล้วไปไหนอะ
ขับรถเล่นมีเรื่องปรึกษาหน่อย